สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วคะ ตีสาม เขาบอกว่าตีสามเนี่ยเป็นเวลา ผีออกนะคะทุกคน <laughs> นี่ก็คือสมหน้าของผีในวันนี้นะคะ ผีออกค่ะทุกคนหนึ่งสองสาม <laughs> เพิ่งถ่ายซีนที่แบบว่าโดนพระเอกแบบจะพ่นแบบอะไรใส่นะพระเอกจะทำอะไรใส่นะ
ยังยังคือเขาอะไม่ได้ทำอะไรเราเราไปทำให้เขากลัว
ไม่แต่พระเอกเขาจะทำสวดคาถาอะไรใส่จะไล่เราแต่ว่าไล่ไม่ได้ค่ะพอดีว่าแบบผีแกร่งเกินก็เลย
ร้ายกับเรามาก
เขาก็เลยวิ่งหนีออกจากบ้านไปแล้ว พวกเราก็เลยแบบออกมานั่งพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งค่อยไปต่อสู้กับพระเอกหน้าบ้านต่อ
ป้าเห็นคนจะตายเอาดูสิครับไม่ไว้ชีวิตอีก
แต่ฉันอะเปล่านะ ไม่อยากให้เธอเข้าใจผิด จะชอบใครสักคนหรอกบอกเลยว่าฉันไม่ยึดติด แต่ที่ต่อคิวกับเขาก็แค่เหงาก็เลยมาใช้สิทธิ์ผิดตรงไหนดูยังไงก็ไม่ผิด
ครับผมก็ตอนนี้นะฮะ เราก็มาดูอีกช็อตหนึ่งครับของ RedSpin นะผม บอกเลยทั้งคืนหนึบหนับหนึบหนับไปถึงตัวผมมันหนึบหนับ นี่นี่ลองไปดูบ้านดูวิวดูวิวเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ครับน้องๆครับผมสุดยอดเลยครับ ตอนนี้กำลังมีผีมานะครับผม ผมบอกเลย พระอาจารย์อะของจริง ผมพูดย้ำอีกครั้งนะ เนี่ยครับอาจารย์ลุกพระอาจารย์ เพียวทั้งผ่านครับ
ดีก็มีความรักเก็บเป็นความลับเก็บมาตั้งหลายปี แล้วเธอจะรู้ว่าคนอย่างฉันนั้นมันไม่เหมือนใคร ไม่ค่อยได้รักแต่ถ้ารักแล้วต้องรัก
ตอนนี้นะครับเราก็รอเข้าฉากอยู่นะครับ <laughs> ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณตีสามแล้ว ยังยังยังได้ประมาณครึ่งทางแล้วประมาณครึ่งทางแล้วแป๊บเดียว
แต่ที่ต่อคิวกับเขาก็แค่เหงาก็เลยมาใช้สิทธิ์ผิดตรงไหนอะดูยังไงก็ไม่ผิด
ไม่ได้ชอบคนตรงหน้าตา แต่แอบชอบคนตรงหน้าไง อย่างเธอเนี่ยเรียกว่าชอบจะมองตรงไหนก็ใช่แค่ยืนให้ใจยังหล่อเลย
อยากบอกว่าคนตรงหน้าเธอเขาแอบชอบเธอตรง
ตอนนี้อากาศเย็นมากค่ะทุกคน
เธอมีที่กว้างๆเลยอยากไปนั่ง
อันนี้คือไอน้ำขึ้นตามตัวเพราะอากาศเย็น
ตอนนี้กำลังถ่ายทำกันอยู่ แล้วก็
ขอโทษ ใช่ใช่เป็นฉากที่
ฟ้าผ่า
เดี๋ยวกลับมา
เดี๋ยวกลับมา
กลับที่เป็นแบบ
ตึงตึงโป๊ะตึงตึง